สวัสดีครับผมร้าน Family Pool Day นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดสระของ intex รุ่น ยี่สิบสี่ ฟุตกับ สามสิบสอง ฟุตนะครับผมซึ่ง สอง รุ่นนี้นะครับเขาก็จะแถมมาให้ครบเซตแบบนี้เลยนะครับผมในกล่องของสระของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับใช้งานจบครบในอุปกรณ์ชุดเดียวเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับ YouTube ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมในชุดนี้นะครับก็ประกอบด้วยนะครับด้ามนะครับดูตะกอนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยปรับระดับความยาวได้นะครับ มีท่อนะครับ ซึ่งท่อตัวเนี้ยยาว เจ็ด เมตรเลยนะครับ สามารถดูดครอบคลุมทั้งรอบสระได้เลยนะครับ หัวดูดนะครับผมหัวตัก หัวขัดตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดอุปกรณ์เป็นตัวต่อหัวต่อของเขานะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับการใช้งานตัวหัวดูดอุปกรณ์ดูดตัวนี้นะครับกับเครื่องกรองซึ่งจะใช้แรงเครื่องกรองในการดูดตะกอนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวหัวดูดตะกอนของ intex รุ่น ยี่สิบสี่ ฟุตเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมอุปกรณ์แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือไขควงนะครับปากแบนแบบนี้นะครับผมเพื่อจะเอามาขันตัว รัดท่อนะครับ เข้ากับตัวหัวดูดนะครับ ก็ ปลายนะครับนำปลายท่อนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงหัวดูดนี่ก่อนนะครับ แล้วก็ หมุนรัดนะครับ ตัวดูดตะกอนนี้เลยนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาประกอบนะครับ ด้ามจับนะครับ ให้เข้ากับตัวนี้จะมีจุดล็อกยึดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นสังเกตรูนะครับ หมุนให้มันตรงรูนะครับ อ่าแค่นี้นะครับเนี่ยยึดได้ละ เราก็จะมาประกอบตัวนี้ต่อนะครับ ซึ่งกระบอกอันนี้นะครับ เป็นกระบอกที่ไว้ดักเศษนะครับ ใบไม้หรือว่าเศษอะไรใหญ่ๆนะครับ ไม่ให้เข้าไปที่เครื่องกรองนะครับ ก็จะมีตะข่ายแบบนี้นะครับ ก็คือเขาจะใส่ในนี้อยู่แล้ว ปิดฝานะครับ ฝาใสตัวนี้บนกระบอกแท่งกรวย แต่ว่าสังเกตดีๆนะครับ เนี่ยมันจะเป็นจุดล็อกให้เรากด สีขาวตรงนี้ นิดนึงให้มันเข้าไปล็อกในช่องนี้เห็นไหมครับ มันก็จะล็อกยึดอยู่เลยนะครับ ด้านนี้นะครับก็ต่อท่ออีกปลายหนึ่งของท่อดูดเมื่อกี้นะครับ อันนี้เสียบเข้าไปเลยไม่ต้องมีเข็มขัดรัดเหมือนหัวดูดตะกอนนะครับ อ่ะแบบนี้เลยเขาก็จะมียางดำๆอยู่สังเกตยางอย่าให้หลุดนะครับ ยางนี้ก็จะเป็นตัวยึดแล้วก็เป็นตัวไม่ให้น้ำหรือว่าอากาศเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบตัวนี้เข้ากับตัวฝั่งที่ดูดน้ำเข้าเครื่องกรองนะครับ เราจะใช้แรงเครื่องกรองในการดูดตะกอนเข้าไปนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าตามคู่มือเขาจริงๆเนี่ยฝาใสนะครับมันจะไปล็อกกับตัว skimmer นะครับ แบบนี้เพื่อทำการดูดตะกอนเข้าไปในท่อนะครับ แต่ว่าถ้าเราล็อกแบบตามคู่มือฮะมันใช้งานไม่ค่อยสะดวกนะครับผมแล้วก็ skimmer มันชอบหลุดด้วยเวลาเราลากสายไปที่อื่นเนี่ยอันนี้ผมจะแนะนำแบบที่เราใช้อยู่ประจำเลยนะครับ ที่แนะนำลูกค้าเลยก็คือเราจะต่อตรงไปเลยใช้งานง่ายกว่านะครับ แล้วก็ดูดเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือเราจะถอดท่อตรงนี้ออกเลยนะครับ ของ skimmer ก็คือต่อตรงลงไปเลยนะครับอ่ะมาดูเลยครับ เนี่ยครับเอาตัวนี้ออกเลยนะครับผมแล้วก็เอาตัวกรวยต่อตรงเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับแต่ว่าเราต้องกดเปิดเครื่องก่อนนะครับมันถึงจะดูดเข้าไปนะครับก่อนที่จะต่อ ให้เราเนี่ยกรอกน้ำเข้าเต็มท่อตัวนี้ก่อนไม่งั้นเนี่ยตัวเครื่องกรองจะไม่มีแรงดูดนะครับแล้วก็มันจะดูดตะกอนไม่ได้วิธีง่ายๆนะครับผมก็คือ เอาสายนะครับไว้ข้างบนให้หมดก่อนนะครับแบบนี้นะครับเอาปลายด้านที่จะดูดนะครับจุ่มลงไปนะครับค่อยๆจุ่มให้ตรงนะครับด้ามจับไม้ดูดเนี่ยจะได้สอง step แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับได้สองท่อนนะครับก็ปรับความ ยาวไว้เลยนะครับปรับเสร็จก็ต้องล็อกแบบนี้สังเกตดูนี่ครับให้ท่อนะครับกับตัวไม้ดูดให้มันลงไปตรงๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆหย่อน ลงไปตรงๆแบบนี้เพื่อที่จะให้มันไล่อากาศนะครับ เนี่ยออกไปทางปลายท่อ อันนี้ก็เป็นวิธีไล่อากาศที่ง่ายนะครับแล้วก็เร็วสุดนะครับนี่ตรงๆจัดมันไปตรงๆอันนี้นะครับก็ลงไปให้สุดเลยนะครับเนี่ยครับสังเกต จมไว้แบบนี้เลยนะครับนี่ครับสังเกตนะครับก็คือมันจะ น้ำเต็มท่อหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดที่เครื่องกรองกันครับก็มาที่เครื่องกรองนะครับก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับถ้าตอนดูดตะกอนเนี่ยเราจะให้มันดูดแล้วก็ทิ้งออกไปข้างนอกเลยนะครับปรับไปที่โหมด close ก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วเปิดฝาหลัง เอาตัวท่อนะครับต่อข้างหลังเนี่ยเราจะเอาให้มันออกทิ้งไปเลยนะครับก็ต่อไปเลยนะครับ ต่อท่อนี้เสร็จปรับนะครับจาก close นะครับไปที่โหมด waste นะครับผมโหมด waste ก็จะอยู่ข้างๆ close นี่นะครับ นะครับก็ถัดกันเลย filter close เสร็จแล้วก็มาที่ waste W A S T E โหมดเนี้ยเครื่องกรองจะปั๊มน้ำโดยที่ไม่ผ่านสายกรองแล้วก็ไหลออกไปข้างหลังเลยอันนี้ออกไปทิ้งเลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วเปิดเครื่องกรองเลยครับกดเปิด ครับหลังจากกดเปิดเครื่องเสร็จปรับไปที่โหมด waste เสร็จนะครับก็มาที่ตัวดูดนะครับผมเราจะเอาเสียบเข้าไปตรงช่องนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับ พอเราเปิดเครื่องเนี่ยแรงดูดของเครื่องกรองมันก็จะดูดตัวนี้ยึดติดเข้าไปแบบนี้เลยนะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับสังเกตตะกอนด้านล่างนะครับก็ดูด เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราปรับโหมดเวสนะครับเพื่อจะให้มันดูดแล้วก็ดูดทิ้งออกไปเลยนะครับไม่กลับเข้ามา ในถังกรองแล้วก็ไม่กลับจะได้ไม่กลับเข้ามาในตัวสระนะครับ ดูดเสร็จแล้วนะครับผมก็มาปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่าปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับก็ปรับโหมดนะครับไปที่โหมดฟิลเตอร์นะครับกรองปกติเหมือนเดิมแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถอดท่อ backwash ออกด้วยนะครับ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมลูกยางตรงนี้นะครับต้องอยู่นะครับอย่าระวังอย่าให้หลุดออก เสร็จแล้วฟิลเตอร์เสร็จแล้วก็มาเปิดเครื่องให้ทำงานเหมือนเดิมได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดตะกอนเป็นไงครับ น้ำใสแจ๋วกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับผมโดยใช้อุปกรณ์นะครับ ชุดดูดทำความสะอาดสระของ intex ที่แถมมาในรุ่น ยี่สิบสี่ กับ สามสิบสอง ฟุต แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามอีกทีนะครับ ผมก็จะมีสาระดีๆนะครับ การรีวิวการใช้งานอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็รีวิวตัวสระสวยๆแบบนี้นะครับ มาให้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมอีกทีครับ สวัสดีครับ